สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกมาตรวจดวงความรักในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ การทำนายนี้จะเป็นการวางลัคนาไว้ที่ภพคู่ครองแล้วก็ทำนายดาวที่ลอยประกอบค่ะ มาดูเดือนกรกฎาคมก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะคะมองว่าคนรักเนี่ยนะคะ คือเขามีดาวศุกร์กับดาวมฤตยูกุมอยู่นะ ดาวศุกร์จริงๆก็เป็นเรื่องของความอยากแหละ ความอยากความปรารถนานะ ก็เหมือนกับว่ามันเป็นเดือนที่เขาอยากจะทำอะไรหลายอย่างนะคะอยากสวย อยากรวย อยากเก่ง อยากนะคะ บางทีก็อยากจะบันเทิง อยากจะสุนทรี อยากแต่งตัว อยากเสริมสวยนะคะ อยากซื้อของดีๆ อยากกินดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ดันมีดาวมฤตยูมาประกบด้วย มันก็เลยกลายเป็นความอยากที่มีอาการที่แบบแปลกๆออกไปนะคะ เช่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบ แบบเป็นปกติ เช่น ปกติอาจจะชอบทานเค้ก คราวนี้ก็เปลี่ยนมาทานแบบอะไรที่มัน เพื่อสุขภาพมากขึ้น หรือปกติชอบใช้แต่แบรนด์เนม คราวนี้ก็อาจจะมาเป็นสไตล์แบบ วินเทจ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ยังมีความอยากปรารถนานะคะ หรือบางทีแบบปกติชอบกินแบบว่า ชอบใช้น้ำหอม คราวนี้ก็อาจจะมาใช้น้ำอบ <chuckles> อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือมีความอยากในการแบบทำให้ตัวเองดูดีสวยนะคะ อยากใช้เงิน แต่เป็นในเรื่องที่มันแปลกแตกต่างออกไปนั่นเองนะคะ แล้วก็มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เขายุ่งมากนะคะ เพราะราหูกับดาวอังคารโคจรสัมพันธ์ถึงกันนะคะ 8-3 เล็งกันเนี่ย มันเหมือนมันยุ่งวุ่นวาย อาจจะมีอะไรที่จะต้องทำหลายอย่าง จะเป็นทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะ พยายามหาโอกาสแบบ ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับครอบครัวหรือคนในองค์กร เช่นเดินทางร่วมกันนะกับคนในครอบครัวหรือคนในองค์กร หรือเขาก็อาจจะรู้สึกยุ่งวุ่นวาย เพราะว่ามันมีอะไรที่จะต้องลงมือทำกับเรื่องของทรัพย์สินหรือบ้านรถที่ดินของเขา เช่น บางทีอาจจะต้องทำอะไรภายในบ้าน ปลูกผักปลูกหญ้านะ ซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรแบบนี้นะคะ มันจะต้องแบบเหมือนทำอะไรยุ่งวุ่นวายเรื่องของทรัพย์สินของเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเกิดความเครียดในภายหลัง เพราะยุ่งมากวุ่นวายมาก หรือบางทีแบบทำงานเสร็จกลับบ้านยังต้องทำนู่นทำนี่ ทำงานเสร็จเสาร์อาทิตย์ไม่ได้พักผ่อนเดินทางกันกับครอบครัวอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานเสร็จเดี๋ยวก็ไปออกกำลังกายกับคนในครอบครัว มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมันยุ่งมากๆเข้าเนี่ย เขาก็เลยเกิดความเครียด อึดอัดทุกข์ เพราะหาเรื่องให้ตัวเองวุ่นวายนั่นเองนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้มองว่าเรื่องของการเงินของคนรักเด่นนะ เลข1เลข5ดาวคู่มิตรโคจรอยู่ในภพการเงินของภพ คู่ครองนะคะ ก็คือนำหน้าลัคนานั่นแหละนะคะ แสดงว่าอ๋อที่เขายุ่งวุ่นวายเนี่ย ที่เขาอยากทำนู่นทำนี่นะคะ อยากใช้เงิน หรืออยากอะไรเงี้ย เพราะว่ามีตังค์ มีเงินนะคะ ก็เลยสามารถซื้อความสุขใส่ตัวเองได้ ก็เลยสามารถยุ่งวุ่นวายทำนู่นทำนี่ไปท่องไปเที่ยวอะไรกันกับครอบครัวก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มองว่าในเดือนนี้คนอื่นเขาก็จะมองคนรักของคุณเนี่ยดูดีนะ เพราะว่าดาวคู่มิตรนำหน้าภพปัตตานีอาจจะดูแบบว่าดูเอาการเอางานนะ ดูแบบว่าธรรมะธัมโม ดูเป็นคนที่แบบน่าเคารพน่านับถือ เพราะว่าดาวดีๆไง อาทิตย์ก็ดาวผู้นำใช่ไหม พฤหัสก็ดาวปัญญาดาวความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนำหน้าอยู่ที่ตัวเขานะ ไปที่ไหนก็จะมีแต่มิตร มีแต่เพื่อน มีแต่คนรัก มีแต่คนรู้สึกว่า เขาเนี่ยเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่พึ่งพิงพึ่งพาได้ แล้วก็พอเดือนนี้เงินเยอะใช่ไหม เดือนนี้มีเงินนะ มีตังค์เสร็จ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เขาอาจจะเป็นไปได้ว่ามีการติดต่อนะคะ อาจจะมีการติดต่อเจอนะคะ เจอเพื่อนเก่า เจอพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะ หรืออาจจะมีการแบบว่าใช้จ่ายเงินไปเนี่ยในด้วยเรื่องของ ค่าเป็นพวกค่านายหน้า อาจจะจ้างนายหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าต้องแบบลงแอด นะคะ หรือเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ หรือเรื่องของการซื้อข้าวซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งดาวพุธก็คือเรื่องของการซื้ออยู่แล้วนะคะ ดาวพุธกับดาวเกตกุมกันแบบนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องของการซื้ออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ พวกเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารนะ อาจจะเป็นแบบ PC อาจจะเป็นแล็ปท็อป อาจจะเป็น มือถือ อะไรประมาณนี้นะคะ ไมโครโฟน ดิกชันนารี แบบนี้นะคะ ก็มองว่ามีเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับ ดาวพุธดาวเกตที่เราอยู่ในภพสหชะของภพปัตตนิ ก็คือการสื่อสารการติดต่อกับชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคนรัก มาดูเดือนสิงหากันนะคะ เดือนนี้กลับกลายเป็นว่ามีดาวมฤตยูนะ โคจรกุมอยู่ในภพคู่ครองอย่างเดียวนะ ก็เลยมองว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เขาอาจจะค่อนข้างเครียดนะคะ ดาวเสาร์ที่โยกหลังเนี่ยก็เป็นดาวของความเหนื่อยหนักโทษทุกข์เหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นเดือนที่เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง อาจจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะมีความเครียดสูงเลยแบบไม่ค่อยพูดหรือสื่อสารหรือเจรจาอะไรกันกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะยังยุ่งๆกับเรื่องงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ 8 กับ 1 เล็งกัน ซึ่งมันต่างกับเดือนกรกฎาคม คือตอนเดือนกรกฎาคมเหมือนยุ่งก็จริง แต่มันเป็นยุ่งในเชิง positive แต่มันเหมือนเดือนสิงหาก็ยังยุ่งเหมือนเดิม แต่เป็นยุ่งในเชิงแบบขึ้นๆลงๆอ่ะ งานยุ่งนะคะ ยุ่ง แต่บางทีมันก็จะต้องมีแบบหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องแบบบ้านเรื่องของครอบครัว บางทีงานเรายุ่งมาก เราต้องทำงานแบบโหเลยเวลา แต่มันก็ต้องมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่ต้องกลับไปทำเรื่องของครอบครัว ทำให้เขาเหมือนแบบ จัดสรรเวลาแบบค่อนข้างลำบาก ระหว่างเรื่องของครอบครัวกับเรื่องของการทำงาน ทำยังไงให้มัน balance กันได้อย่างเงี้ย พอเขา balance กันไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความเครียด เครียดแล้วรู้สึกอึดอัดกดดันแล้วก็ทุกข์นะ ทุกข์มาก แต่เวลาแบบแสดงออกอะกับคนภายนอกอะก็อาจจะไม่ได้บอกออกมานะ เพราะว่ามันมีดาวดีๆอะลอยอยู่นำหน้าภพคู่ครองนะคะ ซึ่งบางทีทุกข์เครียดไม่มีใครรู้ ที่บ้านที่ครอบบ้านหรือครอบครัวหรือที่ทำงานก็ไม่มีใครรู้ ก็ไม่ได้แสดงออกไง เขาก็คิดว่าแฟนคุณน่ะรับได้ เพราะว่าต่อหน้า เวลาเห็นเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี ก็ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูมี EQ IQ ก็ยังดูแบบว่าแต่งเนื้อแต่งตัว ดูแบบว่ายังดูดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าเหมือนคนเครียดที่แบบอดหลับอดนอน หรือแบบว่าโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เขาแสดงออกว่าเขาโอเค แสดงว่าสิงหาเนี่ยไม่ค่อยโอเคแล้ว เขาจะมีความเครียดสูงแล้วรู้สึกว่าการทำงานกับเรื่องของภายในครอบครัวหรือเรื่องของทรัพย์สินของเขาอะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้มันขึ้นๆลงๆนะคะ งานเดี๋ยวยุ่งครอบครัวเดี๋ยววุ่นแบบนี้นะคะ เลยทำให้เขาเกิดความเครียดนะคะ ถึงแม้ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก อันนี้คุณก็จะต้องแบบคอยเช็คเหมือนกันน่ะ เพราะเหมือนเขาจะไม่ค่อยพูดออกมานะคะ มองว่าการเงินเดือนนี้ก็ยังโดดเด่นนะคะ เพราะว่า ดวงดาวไปลอยอยู่ในภพการเงินไปกระตุ้นเยอะนะคะ ก็อาจจะมีแบบรายได้มาจากหลายๆช่องทางโดยเฉพาะเรื่องของ การ เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสร้างสรรค์ออนไลน์ต่างประเทศความรู้เชิงลึก นะคะ เงินที่เกี่ยวข้องกับการแบบ วางแผน ของสวยงาม แบบนี้นะคะ อันนี้ก็โดดเด่นนะคะ ทีนี้มองว่าเขาอะนะคะ อาจจะมีปัญหากับ บริวาร หรือกับลูกค้าในเดือนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า 3 กับ 7 ก็เล็งกันเหมือนกันนะ บางทียุ่งเรื่องงานมากๆ แล้วบางทีอาจจะดูแลลูกค้าได้ไม่ทั่วถึง ยุ่งเรื่องงานมากๆ บางทีก็อาจจะอารมณ์ร้อน หรือว่าแรงใส่กับลูกน้องที่อาจจะทำงานไม่ตรงตามโจทย์ไม่ตรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหา หรือพอยุ่งเรื่องงานมากๆที่บ้านก็ยังต้องมีอะไรที่จะต้องทำ แล้วลูกแล้วหลานแล้วคนที่เราดูแลเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะแบบ เป็นเด็กอะ ทำตัวแบบว่าแก่นเซี้ยวไปวันๆนะคะ หรือทำตัวสร้างปัญหาก็ทำให้แฟนคุณน่ะรู้สึกเหนื่อยหรือหนักใจนะคะ เครียดนะกับบริวารของเขา ทั้งที่ทำงานทั้งที่บ้าน เลยเกิดความรู้สึกอึดอัดกดดัน แต่ไม่ยอมแสดงออกมานะคะ ทีนี้ในเดือนนี้เรื่องของการติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้าง มองว่าถ้าเขามีอะไรอะ เขาจะไม่ได้พูดกับคุณ ถ้าเขาอยากจะคุยเนี่ย เขาอาจจะคุยกับเพื่อนหรือพี่น้องของเขานะคะ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรสงสัยคุณคงต้องไปคุยกับเพื่อนเขาหรือพี่น้องเขาแทน เพราะเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้นั่นเอง มาดูเดือนกันยากันบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะคือมันมีเลข0กับเลข9อ่ะกุมอยู่ในภพคู่ครองอารมณ์ประมาณบุญมีแต่กรรมบังเลยอ่ะแสดงมีทั้งบุญและมีทั้งกรรมนะมองว่าเขาอาจจะค่อนข้างแบบกังวลเรื่องของบ้านหรือทรัพย์สินหรือเรื่องของคนในครอบครัวนะคะซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกกังวลเพราะเขาอยากจะช่วยเรื่องคนในครอบครัวช่วยเรื่องของหรืออยากจะช่วยอะไรบางอย่างเรื่องของทรัพย์สินแต่มันก็เหมือนมันมีอะไรมาตัดมาหักรอนแบบนี้นะคะทำให้เขารู้สึกว่าช่วยแต่ก็ช่วยได้ไม่เต็มที่มันเกิดมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าทุกข์ก็ทุกข์ได้ไม่เต็มที่บางเรื่องมันก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาแบบนี้นะคะ เลยมองว่าในเดือนนี้ มันเหมือนเขากังวลเรื่องครอบครัวแล้วมันจะกระทบกับเรื่องงานของเขาหรือเขากังวลเรื่องทรัพย์สินแล้วมันจะกระทบเรื่องการงานของเขานะคะเพราะ6กับ7ก็เรียงกัน6กับ8ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่6กับ7เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะบางทีมันเป็นเดือนที่เขาอะแบบอาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง คือ7 8มันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อะเขาอาจจะได้แบบจับโปรเจกต์ใหญ่ทำงานใหญ่หรือการทำงานมันต้องใช้แบบ การอดทนน่ะอาจจะต้องแบบอยู่ดึกอยู่นานนะคะแล้วก็ยุ่งวุ่นวายนะคะบางทีก็เลยแบบค่อนข้างกังวลว่าเอ๊ะแล้วคนในบ้านจะเป็นยังไงนะคะคนในบ้านจะช่วยอะไรเขาได้ไหมหรือวิตกกังวลกับคนในบ้านจะเป็นยังไงจะแบบว่าทุกข์ใจไหมว่าเขายังไม่กลับบ้านสักทีมัวกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนมันมีภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่รออยู่แล้ว เนี่ยกังวลเรื่องคนในบ้านก็เลยต้องอาจจะต้องมีการปรึกษากัน เพราะนะคะ จับงานใหญ่แล้วถ้าเกิดคนในบ้านหรือทรัพย์สินก็ได้นะคะมันไม่เอื้อนะคะสมมุติบางทีกำลังจะได้งานใหญ่เลยแต่ว่า ได้โกดังใหญ่มาแต่บ้านไม่มีหรือรถไม่มีรถไม่พออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นการกังวลเลยต้องมาปรึกษากับคนในครอบครัวว่าจะเอายังไงดีเพื่อทำให้งานของเขาอะมันรุ่งมันแรงมัน work แล้วการทำงานของเขาในเดือนนี้มันเหมือนมันเขาจะได้จับงานใหญ่ใช่ไหมมันก็เลยมีผลกระทบกับเรื่องเงินของเขาด้วยบางทีมันจะต้องออกไปก่อน แล้วถ้ามันเป็นงานใหญ่มากอะสมมุติ project โครงการใหญ่หรือต้องซื้อของอะไรมาลงสต็อกหรือแบบว่าเพิ่งได้งานทำต้องไปที่ใหม่ยังแบบต้องมีการย้ายหอย้ายบ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้การทำงานน่ะมันราบรื่น ก็เลยทำให้เรื่องของรายได้เนี่ยจริงๆดาวพฤหัสเลข5เนี่ยลอยอยู่ในภพการเงินของภพคู่ครองจริงๆมันคือดีนะ คือเงินน่ะเข้ามาแต่รายจ่ายมันมามากกว่าไงมาจากเรื่องของสิ่งที่เขาทำนั่นแหละนะหรือมาจากเรื่องของงานของเขานะคะเลยทำให้แบบเหมือนต้องจ่ายออกไปอะมันอาจจะต้องแบบมีหนี้สินอะไรที่จะต้องเคลียร์มีอะไรที่จะต้องแบบ จัดจงจัดแจงอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องจ่ายออกไปแล้วกว่าจะได้เนี่ยมองว่า มันจะได้ในภายหลังอย่างบางทีขายของให้ลูกค้าอย่างเงี้ยขายของล็อตใหญ่ไปใช่ไหมลูกค้าก็อาจจะขอเป็นแบบเครดิต ขอจ่ายแบบผ่อนจ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เงินน่ะมันต้องจ่ายออกไปก่อน แล้วค่อยมาได้ทีหลัง พอค่อยมาได้ทีหลังอย่างเงี้ย การเงินบางทีเขาก็จะกังวลใจว่า เอ๊ะ จะหมุนทันไม่ทันนะคะ ก็เลยอาจจะต้องปรึกษากับคนในครอบครัว หรือต้องเอาทรัพย์สินของตัวเองอะ ไปตึ๊ง ไปแบบวางอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันก็เลยเหมือนอาการบุญมีแต่กรรมบังเหมือนกัน มีงานนะ แต่เงินยังไม่เข้า มีทรัพย์สินนะ แต่ก็ต้องเอาไปจำนงจำนอง หรือต้องขอยืมคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่แบบเงินก็มีไม่ต้องยืมเขาก็ได้ แต่มันยังไม่ได้เงินมาไง อะไรแบบนี้นะคะ เลยเน้นว่าในเดือนกันยายนน่ะ มันเป็นเรื่องงานเป็นหลักของคนรักเลยนะคะ แล้วก็เรื่องครอบครัว หรือเรื่องทรัพย์สินของเขาที่จะต้องเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานนี่แหละ อ่ะ อันนี้ก็เรื่องดวงความรักนะคะ ใครอยากรู้เรื่องงานกับเงินในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ สนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักไลน์ ID Cheetah Astrology ได้เลยค่ะ